สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile ครับ จะมารวม ห้า มือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน เอาจะคัดเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่น่าสนใจและก็หาซื้อง่ายในท้องตลาด แต่ละรุ่นนะครับต้องเข้ามาหลังจากเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ดูให้จบเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนะครับ มาดูรุ่นแรกที่เราคัดมานะครับ Oppo เอ สิบเจ็ด เค รุ่นนี้เปิดตัวมาด้วยราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เรามาดูรูปร่างหน้าตากันได้เลยนะครับ ด้านหลังก็ทำมาจากพลาสติก กล้องด้านหลังก็จะมีอยู่เลนเดียวนะครับ แล้วก็จะมีไฟแฟลชแบบ แอล อี ดี ด้านฝาหลังจะมีลวดลายเป็นร่องเป็นเส้นนะครับ โทนสีก็จะออกด้านๆหน่อย ด้านข้างมีสแกนนิ้วมือครับ ครับมาดูสเปคในรุ่นนี้กันเลย หน้าจอจะอยู่ หกจุดห้าหก นิ้ว ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Helio จี สามสิบห้า หน่วยความจำแรม สามกิกะไบต์ ความจำเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ครับ
Wow.
สเปคกล้องครับ ด้านกล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน Oppo เอ สิบเจ็ด เค ครับ มาด้วยระบบ Android สิบสอง รองรับซิม สามจี สี่จี ได้ ในด้านของ Wi-Fi ครับ รองรับ Wi-Fi สี่จี ได้ ห้าจี ได้ รุ่นนี้ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ ตูดชาร์จยังเป็นแบบไมโครเดิมๆอยู่นะครับ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ด้านล่าง ด้านข้างมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือให้ครับ ต่อมาครับเป็นรุ่น Realme ซี สามสาม ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้เปิดตัวมาเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เอามาดูรูปร่างหน้าตากันเลยครับ ด้านหลังก็จะมีเลนกล้องอยู่สองเลน ด้านหลังครับออกแบบมาวิบวับสวยงาม มีสีฟ้า สีน้ำเงินออกกรมท่า มาดูสเปคเครื่องกันเลยครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ให้แรมมาอยู่ที่ สี่กิกะไบต์ ความจำเครื่องหกสิบสี่กิกะไบต์
Wow.
กล้องหลังครับมี สอง เลน คือเลนหลักคือ ห้าสิบ ล้าน
Wow.
และก็เลนดิฟจะเป็น สาม ล้าน ด้านความละเอียดของกล้องหน้าครับให้มา ห้า ล้านพิกเซล เจ้า Realme ซี สามสาม ครับให้ Android มาที่ Android สิบสอง รองรับ สามจี สี่จี ห้าจี ยังไม่ได้นะครับ ส่วน Wi-Fi ครับ สามารถรองรับ Wi-Fi สี่จี ห้าจี ได้ บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรให้ สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างเครื่องครับ ต่อมาเป็นรุ่น vivo วาย ศูนย์ สอง เอส เปิดตัวมาช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ราคาตอนนี้ครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท มาดูความสวยด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีเลนกล้องอยู่หนึ่งเลน อีกเลนหนึ่งจะเป็นแฟลชนะครับ ทำมาเพื่อความสวยงามและสมดุล ด้านฝาหลังสะท้อนกับแสงออกแบบมาดูหรูหรา
Wow.
สีสันสดใสสวยงามดูหรูหราครับ ราคานี้มาดูสเปคเครื่องครับ ได้จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว จอแสดงผล เอช ดี พัท ความจำเครื่องครับ แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลังให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซลครับ ชุดชาร์จจะเป็น สิบ วัตต์ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับรุ่นนี้ เวอร์ชันที่ให้มาครับจะเป็น Android สิบสอง รองรับ สามจี สี่จี ได้ Wi-Fi ที่ให้มาครับเป็น Wi-Fi สี่จี ห้าจี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรให้ครับ รุ่นต่อมาครับเป็นค่าย Infinix Hot ยี่สิบ รุ่นนี้จะคัดตัวแรมหกมาเลยนะครับ Infinix Hot ยี่สิบ ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวมาช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้จะมีตัวแรมสี่ครับ จะอยู่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ มาดูความสวยงามของเครื่องครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องอยู่สองเลน วิบวับสวยใช้ได้เลยล่ะครับ ดูจุดเด่นครับก็คือมาเป็นชิปเซ็ต Helio จี แปดห้า
Wow.
จอ หกจุดแปดสอง นิ้ว ให้ refresh rate หน้าจอมาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ด้านหลังเป็นกล้องคู่
Wow.
ห้าสิบ ล้านบวก สอง ล้านครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มาพร้อมกับชาร์จไว สิบแปด วัตต์
Wow.
ในส่วนของแรมครับจะเป็นแรม หก กิกะไบต์ จำเครื่องรอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ
Wow.
ถือว่าเทสเปคจัดเต็มมาเลยครับ มาสู้กับค่ายใหญ่ๆ ต่อมาครับมาดู Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส เปิดตัวมาช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูรูปร่างหน้าตาครับ ด้านหลังก็จะมีเลนส์กล้องอยู่ สาม เลน พื้นผิวก็จะออกแบบมาแบบเรียบๆง่ายๆครับ ฝาหลังจะเป็นแบบเงา ลวดลายก็จะเป็นลายเรียบๆครับ ตัวเครื่องโค้งจับถือง่ายเบาสบายมือ ชอบตรงที่โค้งมนนี่แหละครับ มาดูสเปค เอ ศูนย์ สี่ เอส หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจอ เอช ดี Plus
Refresh rate จออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์
Wow.
ความจำแรม สี่ กิกะไบต์ ความจำเครื่องรอมนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มาดูกล้องหลัง
Wow.
สาม ตัวที่ให้มาครับ ก็จะมีเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน เลนส์มาโคร
Wow.
สอง ล้าน เลนส์ depth สอง ล้าน กล้องหน้าให้มา ห้า ล้าน ก็ถือว่ากล้องก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ ส่วนแบตเตอรี่ครับให้มา ห้าพัน เวอร์ชัน Android ที่ให้มาครับเป็น Android สิบสอง ในส่วนของซิมการ์ดครับใส่ได้ สามจี ทับ สี่จี ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ส่วน Wi-Fi ที่บ้านครับรับได้ สี่จี ห้าจี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีช่องเสียบหูฟังให้ครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างเครื่องครับ สามารถเข้าไปดูรีวิวเต็มในช่องได้นะครับ พวกกล้องความละเอียดตัวอย่างภาพตัวอย่างวิดีโอ การทดลองชาร์จประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ชอบรุ่นไหนก็จัดรุ่นนั้นเลยนะครับ ห้าใบเทาของเรามีค่า แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีดีมีเสียแตกต่างกันไป ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ